สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้น้องใบบัว สปาโคลนนะครับผมเล่นโคลนเนาะนู่นโปรเซกอยู่ไหนโปรเซกอยู่ไหนนู่นอยู่นู่น โปรเซกอยู่ในป่า
นี่บัวบัวน้อย
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเนาะ
ถ้าอาบน้ำเสร็จก็สปาโคลนต่อเลยนะ
ไม่ยอมเล่นดูสปาแต่ขา อาบน้ำเสร็จก็อาบแดด
นี่เป็นบรรยากาศ
บรรยากาศบ้าน20หลังไหนดูสิ ส่องให้ดูหน่อยนี่โรยปูนขาวแล้วเนอะนี่โรยปูนขาวแล้ว
นี่โรยปูนขาวแล้ว
ฆ่าเชื้อเนาะช่วงนี้โรคระบาดนะครับ
ฆ่าเชื้ออาหนุ่ม
เฮ้ยจะมาฆ่าเชื้ออาทำไมนี่พ่อเสกอยู่นี่
หักกิ่งไม้ไปกี่กิ่งแล้วเนี่ย
นี่หักมากินได้นั่นน่ะกินแต่เช้าแล้ว
ฝั่งโน้นเป็นบ้านลุงเลน
นี่บ้านโรงเรียน
ลุงเลนอยู่ไหม
ไผ่ทองคำเห็นไหมส่องให้ดูหน่อยนั่นแหละไผ่ทองคำอยู่นู่นนะครับ อยู่ติดกันนะครับผมติดกันไอ้ฝั่งนู้นเป็นพายหนุ่มสุรินทร์อยู่นู่นพายหนุ่มสุรินทร์อยู่ฝั่งนู้น
นั่นนี่ ดูมาทักทายอะไรเนี่ย
จับหมูแล้วน่ะ
เฮ้สาวน้อยมือสกปรก
<laughs> เล่นสไลเดอร์โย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  โอ้โหแฉะหมดเลย หมูลงไปเล่นด้วยกับน้องใบบัวแล้ว
ไม่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้
<laughs> อาบเสร็จเองก็เล่นกับน้องใบบัวสิ นอนกลิ้งอ่ะ
ไม่กิ้งหรอก ไอ้ผมไม่ได้ไปดูเขาแข่งวิบากบ่
ไม่ได้ดู
ครับน้องบัวบัว ฝั่งนั้นเป็นพ่อเสก ฝั่งนี้อาหนุ่ม
จบยังหมู จบยัง
10 นาที10
10เลยเหรอ เดี๋ยวอาบน้ำให้น้องใบบัวก่อนงั้นอ่ะ เดี๋ยวอาจจะอาบน้ำให้น้องใบบัวก่อน
ไม่อาบน้ำให้อาหนุ่มด้วยล่ะ
อาบวันละเอ้ย2 วันครั้งพอไม่ต้องอาบเยอะหรอก
ไปอยู่กับวิวี่เลย
เฮ้ย พี่ไม่ชอบอาบน้ำเหรอ
เอ้าวิวี่ก็บอกว่า2 วันอาบครั้งหนึ่ง
เอาก็2 วันอาบครั้งมันเปลืองน้ำดิ จะอาบอะไรเยอะแยะเนาะใช่ไหมอากาศก็หนาวๆอย่างเงี้ย
ไม่หนาวหรอก
ดูอีลาใบบัวยังหนีน้ำเลยน่ะมานี่ มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็ว มานี่เร็วกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ชวนอาหมูไปเล่นด้วยเด้อ ชวนอาหมูเล่นน้ำด้วย
ไม่กินอีก
โอ้แฉะหมดเลยหมูเอ้ย
เอ้ยตรงนี้สปาโคลนก็ได้จ้ะ
สปาได้ยังไม่เล่นดิ กินน้ำก่อน หัดกินสายยางแล้วนะ ลองเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวให้กินสายยางให้ดูมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเอา เร็ว เขาไม่อยากกินในคุเด้ทุกวันนี้น่ะเขาอยากกินสายยางเด้เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ดูลิ้นสิเห็นแดง
ชอบกินสายยาง ลิ้นดำด้วยนะนิดนึง
พี่วิทย์ชอบเล่นลิ้น
ชอบเล่นลิ้นแบบไหน
ชอบเล่นลิ้นอะวะ
เลยโอ้ลื่นลื่นลื่น <laughs> เฮ้ยลามาสปาโคลนกันเร็ว มาสปาโคลนก่อนนี่มานี่มานี่มา
เนี่ยบอกว่าช้างเปลืองน้ำทำไมคนไม่เปลืองวะ คนแป๊บเดียวเอง
ช้างอาบน้ำเยอะเนาะคนก็
อาบน้ำนิดเดียวเองก็อาบไปเสียหนุ่มน่ะ
2 วันอาบครั้งก็พออาบอะไรเยอะบ่อยเถอะ อาบบ่อยมันไม่ดีดิเขาว่า เหมือนเกาหลีเขาอาบน้ำอ่ะอาบทีละโอ้ยอาทิตย์ละครั้งอ่ะผิวมันสวยเขาว่างั้น เอาจริง เอ็งเชื่ออานี่ เอ็งเชื่ออาเอ็งอาบน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอแล้ว
แม่นอนด้วย แต่ผมก็นอนคนเดียวอยู่แล้วเนาะ
เออ โอ้ยลื่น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  มาเล่นกับหมูหน่อยเล่นกับหมูหน่อยเร็วอีหลาเร็ว อีหลาอาบน้ำเห็นไหมสดชื่น ผูกไหนดี
ตัวตรงไหน
ผูกกลางแดดนั่นแหละให้ไปอยู่ที่เดิม
ตรงไหน
เมื่อกี้มาเล่นน้ำ
ตรงนู้นบ่
เมื่อเช้าก็ผูกนู่นเลย นี่ให้มันแห้งก่อนเนี่ยเสะมากเลย นี่เห็นไหมกินน้ำนะ
เนี่ยอาวา
ใช่บอใช่บอเห็นไหมเนี่ยสองดีดีสองดีดีเห็นไหม
ก็ชอบกินน้ำอย่างนี้แหละ
เอ้ยอยากกินสายยางโชว์อีกโชว์ไปที ไหนบัวบัวมาเคาะขาโชว์หน่อยเร็ว
ฮะ
เคาะขาโชว์พี่หมูหน่อยเร็ว
เขาขาเป็นมันด้วยเหรอ
นะ
เขาขาเป็นด้วยบอ
ลองดูสิถอยมาเร็ว กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เนี่ยกินน้ำเหมือนอาวาเลย
เห็นไหม
พอฉีดน้ำให้อย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ดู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  โอ้ ดูลิ้นไหนดูก่อนสิ ยังปกติดีเนาะหมู
แต่ลิ้นดำข้างล่างนิดๆ
อันนั้นเป็นปาน
ปานบัว
มีปานที่ลิ้นใช่น้องวัวมีปานที่ลิ้นเห็นไหม เหลือแต่เสียงหนึ่งยังไม่มาแต่ได้ยินแล้ว
เมื่อไหร่จะฝึกเสียงเลย
ฝึกอยู่หลายวันแล้วได้ยินทุกวันตอนเช้า แต่เสียงไม่ค่อยดังมากเสียงคล้ายๆพ่อเสกเลย พอหรือยังมานี่กันเร็วมานี่กันเร็วไหนเคาะขาโชว์พี่หมูหน่อยเร็วมานี่เร็วมามามา มาดิ หลามาเร็วเย้เรียกยากเหรอ
นี้ละ
หนีแล้วมา เอ้ยยกขาเร็วเคาะขาเร็วเคาะขาดิเคาะขาโชว์ก่อนเร็วเคาะขาเคาะขาเคาะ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 เห็นไหมโอ้เคาะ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 ดิเคาะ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 ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนเปลี่ยนข้างด้วยเปลี่ยนข้างด้วยเอาฝั่งนี้ด้วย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 นี่ฝั่งนี้ เคาะฝั่งนี้ก่อนอีกแล้วเร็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 วอีจอยถอยเร็วฝั่งนี้ด้วยเคาะเร็วเคาะขาดิเคาะขาดิสองข้างเห็นไหมทำได้เลยดิเคาะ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 
เหมือนพี่ยอดเลยเหมือนพี่ยอด
จ้าสวยๆจ้าสวยจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนสวัสดีจ้าดีๆสวยๆกวักด้วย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 
ไหนเสียง
เสียงเสียงต้องให้อาหมูมาสอนละมั้งนี่
ไหนชุบอีก
ให้อาหมูมาสอนออกเสียงละมั้ง
มันจะปิดน้ำมัน
เดี๋ยวมันยังแฉะอยู่เลยหมู เดี๋ยวย้ายไปอยู่ในป่าก่อน
ไม่ปิดอ่ะ เขาต้องไม่เป็นพ่อเสกครับพ่อเสกตอนนี้เป็นช้างแดงแล้ว
ไปดูความสุขให้อาเลย เดี๋ยวป้าเสกอาบน้ำช่วงบ่าย 2ก็พาเข้าหลักเลย
เมื่อเ
บ่าย 2อาบน้ำก็พาเข้าหลักเลยทีเดียว
ช้านี้ไอ้ แม่น้อยคึกเลย
ทำไม
โดดน้ำ
เลย หนาวอ่ะดิ
ไอ้จบแล้วดิจบแล้ว
จุ๊บหมูหน่อยเร็วจุ๊บหมูหน่อยเร็วหล่าเร็ว
จบแม่แม่สองครั้งแล้วเนี่ย
ฮะ
จบแม่แม่สองครั้งแล้วเนี่ย
อะไรสองครั้ง
บัวๆน้อย
ทำไมเหรอ
จุบแม่แม่สองครั้งแล้ว
อ้าว ดูสิดูดิ
อยู่นิ่งๆบัว
มันเป็นช้างมันเป็นลิงนี่นะเออเปื้อนหมดแล้วนี่ถอยมา เห็นไหมดูดิ
ต้องให้บัวไปปีนต้นไม้
เออชิดมาดิ อ้าว นิ่งดิดิ รู้จักคำว่านิ่งกับเขาไหมนี่ ไม่ใช่ช้างแล้วทุกวันนี้เป็นลิงน้อย มาแล้วนะ ล้างขาก่อน มาแล้ว
อนมสปาย
มาเถอะนะ
บัวน้อยสปาโคนให้อนมเลยเร็ว
มาแล้วมา เดี๋ยวใจเย็นหมู <laughs> อย่าให้สปาหายอาเลยมาเดี๋ยวมาดิ
อนมจะได้อาบน้ำ
เอา นิ่งดิเอาล้างขาก่อนล้างขาก่อน เอา เช็คดูทุกวันนะเนี่ยเช็คดูทุกวันเด้อตอนนี้โรคอะไรเท้าเปื่อยระบาดถอยไป
มือปากเขาเปื่อยอะไรไม่รู้
ต้องเช็คดูทุกวันมาเฮ้ยนะ ล้างถอย เห็นไหมมันอยู่เฉยๆไม่เป็นนะเนี่ย อ้าว
เฮ้ยมาจุ๊บทำไม
กินน้ำอีกแล้ว อยากกินน้ำอีกแล้วอ่ะจุ๊บพี่หมูหน่อยเร็วจุ๊บพี่หมูหน่อย
ดู ไม่ต้องมาจับขา
เห็นไหมนั่นไหน <laughs> จับอะไรหมูน่ะจับอะไรหมูอ่ะ
<laughs>
เอาไปนะ ไปแล้วมาเร็วโอ้ย มาแล้ว
นะครับพ่อเสก
อากาศหนาวๆอากาศหนาวอยู่นะ เอาเอาเอา เอายี่
นะครับพ่อเสกอยู่นี่
ยกแล้ว ไปไป
บรรยากาศสวย
เดี๋ยวอันนี้อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็นอนเลยนะเนี่ยเพราะว่า สบายตัวแล้ว กินหญ้านอน ส่วนป้าเสกอาบตอนบ่าย 2เลย
อาบไปสองแล้วก็ไปนอนเหมือนน้องไหมนี่
โอ้
เหมือนหลานไหมนี่
นอนเลยแต่ทุกวันนี้นอนไวนะ
นั่นนั่นนั่นเอาละเอาละ
เห็นไหม นี่เขารีแลกซ์ไงเขาได้อาบน้ำแล้วก็สบายตัวไง
นี่เอาอีกละ
ใช่ดิเห็นไหม พออาบน้ำเสร็จก็เล่นดินโอ้ถอยมาอีกถอยมาอีกฝุ่น
ต้องอยู่ห่างๆอาบัวเดี๋ยวดิน
เห็นไหม อาบน้ำเสร็จก็เล่นดิน
แล้วก็นอนต่อใช่ไหม
สบายตัวแล้วก็นอนเดี๋ยวก็นอน ตามสายช้างเด็กเนาะ นี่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 ดูทำสิ
สะบัดด้วย
ฝุ่น
เดี๋ยวพ่อเสกก็จะอาบน้ำต่อบ่าย 2ใช่ไหม
บ่ายสองพ่อเสกอาบบ่ายสอง อาบบ่ายสองเสร็จก็เข้าหลักเลย
แล้วก็อยู่ในหลักใช่ไหม
ใช่หลักรอนอน
แล้วบัวน้อยล่ะ
บัวน้อยก็พร้อมกัน
นอนละ
นอนแล้วเห็นไหม บอกแล้วว่าอาบน้ำเสร็จก็สบายตัวแล้วก็นอน ดูเล่นสิ
เสียงลั่นทั่วบ้าน20หลังเลยมั้งเนี่ย
โอ้โหดังแรง เสียงใบบัวก็คล้ายๆพ่อเสกนะหมู
อย่างเงี้ย อ่ะแล้วรอต่อ EP หน้า
เราต่อพี่หน้านะครับตอนนี้หมูมาอยู่บ้าน20หลังเนาะ มาชมบรรยากาศมาหาหนุ่มกับน้องใบบัว
มาหาน้องบัวบัว